โอ้โฮ ถ้าปิดปุ๊บมืดเชียว
สิงก็เปิดแล้วก็สิงก็ดันออกไปอีกนิดนึง
ไม่ได้ นี่ไง ไฟดับ
แต่ประเด็นคือมันต้องไลฟ์แนวตั้งหรือแนวนอนก่อน
เราตั้งก็ได้นี่ เราไลฟ์แนวตั้งได้ไม่ใช่เหรอ โอ้ ถึงแล้วเนี่ยนะ
หืม
ถึงแล้วเนี่ยนะ
ยัง
อ๋อ ยัง สวัสดีครับ เราดูยังไงว่า
เหมือนจะแตะแล้วมันจะมีขึ้นปะว่า
เพลงมันลิขสิทธิ์นะพี่
อ๋อไม่โดนเพราะว่าซื้อลิขสิทธิ์ช่องไปหมดแล้ว
โอ้
ซื้อลิขสิทธิ์เพลงไปหมดแล้วไงสำหรับช่อง
สวัสดีครับ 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 ไม่ได้ไลฟ์มา อ่า ถ้าพูดแบบ ตรง ๆ หน่อยก็น่าจะชาติเศษ <laughs> สวัสดีครับ อ้อ สวัสดีครับทุกคนเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งทำงานเสร็จนะครับผม กำลังจะกลับไปพัก เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เหมือนกับ มันโดนผลกระทบจากโควิดที่มันแบบเลื่อน ๆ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  มาชนกัน งานไหนที่แบบว่ามันไม่ต้องเจอคนเยอะ มันก็ถูกเลื่อนมาชนตรงนี้ เพลงดังไป ผมสิงห์ว่า
อ้าวเหรอ นี่ก็คือไม่ได้ยินเลยนะปิดเลย
อืม ก็วันนี้วันเกิด อายุ ยี่สิบเจ็ด แล้ว สิงห์อาจจะชอบเข้าใจว่าตัวเองอะอายุ ยี่สิบแปด ตลอดเลย
เกิดยี่สิบแปดจ้ะ
ไม่ ๆ ๆ หมายถึงว่าในช่วงปีที่ผ่านมาจะเข้าใจว่าตัวเองอะ ยี่สิบแปด แล้ว ก็จะแบบเวลาคนถามอายุ หรือว่าต้องกรอกอายุที่ไหนอะ ก็จะชอบเขียนไป ยี่สิบแปด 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 แต่เออเพิ่งนึกได้ว่า เร่งอายุตัวเองไปปีหนึ่งทำไมวะ
จริงๆถ้าเป็นเกาหลีเขาก็จะนับเป็นยี่สิบแปดนะเพราะว่าเก้าเดือนที่อยู่ในท้องก็คือเขานับด้วย
หน้าตาดูเป็นหนุ่มเกาหลีมากมั้ง ไม่ได้ไลฟ์นานมาก แล้วก็แบบพอ พอเราไม่ได้แบบไลฟ์นาน ๆ หรือว่าไม่ได้เจอใครนาน ๆ ไม่ได้เจอกับทุกคนนาน ๆ อะไรเงี้ย ก็จะไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็
วันนี้มีแต่คนถามหาไงพี่สิงห์หายไปไหนวันเกิดตัวเองนะแท้หายไปไหน
อืม ไม่ได้หายไปไหนทำงานครับ
ทำงานจ้า
ทำงาน ทำงานทั้งวันเลย
ทำงานตั้งแต่ตีห้าครึ่งจ้า
ทุกวันนี้คือ มี สอง อย่างครับ ถ้าไม่นอนอยู่ห้องเฉย ๆ ดูซีรีส์ เล่นเกมไปวัน ๆ อะไรเงี้ย ก็จะไปทำงานอย่างเดียวเลย อื เพราะว่า อ่า งานบางงานที่มันเป็น อีไพรเวต แล้วแบบมีใบอนุญาตผ่าน อะไรเงี้ย ก็จะสามารถทำได้ตามปกติ เฮ้ย มันปรับค่าเอฟเฟกต์ได้ด้วย ทำไมสิเพิ่งรู้
นี่ยังเล่นไม่เป็นเลยจ้า
อันนี้แล้วกัน ดูแบบ เจ๋ง
ข้อความมันไม่บังหน้าเหรอถ้าเราถ้าไปใช้แนวนอน
พักผ่อนเยอะ ๆนะครับ หมายถึงว่า ถ้า ถ้า ถ้าไลฟ์แนวนอนจะ
สมมุติเราไลฟ์แนวนอนข้อความมันก็จะ
ไม่แนวแนว แนวนอนถูกล็อก
อ๋อเพราะว่านี่ตั้ง
เพราะว่าไลฟ์ ไลฟ์แนวตั้ง ตั้งไปแล้วไง
อ๋อ
ก็ไม่ได้ทำอะไรครับช่วงนี้ อย่างที่บอกไปก็มีทำงาน เพิ่งจะมีทำงานมา สอง สองสาม วันเนี่ย แล้วก็นอกนั้นก็คืออยู่ที่ห้องอย่างเดียวเลย ไม่ได้ไปไหนเลย อืม ไม่ได้ไปไหนแบบไม่ได้ไปไหนเลยจริง ๆ อะ วัน ๆ ก็จะเอาแต่แบบ อ่า สั่งอาหาร แล้วก็แบบลงมารับ แล้วก็อยู่บนห้องออกกำลังกาย อ่านนิยาย ดูซีรีส์เรื่อยเปื่อย ถึงขนาดที่ผมดูซีรีส์จบไป สี่ห้า เรื่องภายในระยะเวลาไม่กี่วันอะ อืม เราก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนช่วงเนี้ยก็คงเป็นเหมือนกัน ถ้าหลาย ๆ คนไม่ได้ทำงานอยู่ ก็ช่วงนี้ก็คงแบบ ก็คงอยู่ อยู่บ้านเฉย ๆ อะ ไม่รู้ใช่เปล่า?
อืม work from home กันอยู่ช่วงนี้
หลาย ๆคนคง work from home อืม ๆ ๆ ๆ สิ่งเห็น สิ่งเห็นแบบพรอเจกต์ที่แบบส่ง ๆ กันมาในทวิตแล้วนะครับผม ก็ยังหาวันที่กะว่าจะไปตามไล่เก็บอยู่เหมือนกัน อยากเห็นเหมือนกัน แต่ว่าแบบก็ต้องหาวันก่อน ช่วงนี้คือแบบคิวแบบล้นมาก ล้นจนแบบ ตี สี่ อะ ตื่นตี สี่ แล้วก็แบบวนกลับถึงห้องก็สลบ ตื่นตี สี่ วนกลับถึงห้องสลบอยู่เงี้ย จะอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ทุกคนล้วนพิมพ์ว่า Happy Birthday
อ้าวก็วันเกิดเนาะ เอ๊ะ YouTube มันสามารถแบบเหมือนเราไลฟ์แล้วเราดึงคนขึ้นมาเหมือน
ไม่รู้ ไม่เคยใช้
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เคยใช้ เนี่ยก็ลองดู แตะ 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 ไม่มีอะ
มันทำได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่สิงห์ ครับผม ขอบคุณครับ คือช่วงนี้ก็ดูแลจริง ๆ ดูแลสุขภาพอยู่ ก็คืออย่างที่บอก ถ้าไม่ได้ทำงานก็คือไม่ไปไหนเลย ไม่ไปไหนเลยจริง ๆ แม้กระทั่งแบบนัดกินข้าวกับเพื่อนยังไม่ไปเลย เพราะว่าร้านปิด เค
อืม มันนั่งกินที่ร้านไม่ได้โว้ย
<chuckles> อืม ไม่รู้จะพูดอะไรอะ ไม่ได้ไลฟ์นาน นี่นั่งอ่านข้อความของคนอื่นอยู่นะครับผม อ่านที่ทุกคนเมนต์ ๆ มา ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Happy Birthday ก็ใช่สิวันเกิดสิง
เออ
<laughs> รู้สึกว่าเป็นปีที่แบบเวลาผ่านไปไวมาก เป็นปีที่ผ่านแบบ แพลน ที่วางไว้เหมือนแบบล่มทุกอย่างเลย งงมาก เป็นปีที่ไม่ productive มาก ๆ เป็นปีที่วาง แพลน อะไรไว้ก็พัง เจ๊งหมด งงมาก แต่คิดว่าหลาย ๆ คนก็คงโดนเหมือนกันแหละ อืม เช่น อย่างปีที่แล้วอะเราก็วางไว้ว่า เฮ้ย ปีเนี้ยช่วงวันเกิดจะพาพ่อเที่ยว เที่ยวไทยก็ได้ เที่ยวต่างประเทศก็ได้ ถ้าเกิดว่าไปได้ ก็ ก็ไม่ได้ไป ก็โดนล็อกไป หนึ่ง แล้ว หรือว่าพวก แพลน อย่าง อย่างที่เคยบอก ก็คือพวก แพลน เรียนต่อ อะไรเงี้ย ก็นู่นน่ะ เลื่อนไปปีหน้านู่นเลย ปลาย ปลายปีนู่นเลยมั้ง ไม่แน่ สิงไม่แน่ใจ ก็ขอดูก่อน ก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคต
ไม่แน่หรอก
ไม่แน่หรอก คืออะไร?
ไม่แน่หรอกสมมติถ้าลาออกปุ๊บอาจจะได้ไปเลยก็ได้
ลาออกอะไรก่อน <chuckles> ลาออกอะไรก่อน อ๋อ อ๋อ <chuckles> โควิดหายจะไปเรียนต่อเลยหรือเปล่าเหรอครับผม อ่า มัน คือสิงห์อะเลื่อนไปแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกมัน พอมันมีสถานการณ์โควิดเข้ามา พรอเจกต์ต่าง ๆ หรือว่างานต่าง ๆ ที่สิงห์เคยรับไว้อะ มันก็ถูกเลื่อนออกไป พอมันถูกเลื่อนออกไปแล้วมันทำให้งานมันไปชนกัน อย่างปกติเนี่ย ช่วงเดือนหลังจากเนี้ย สิงห์ทำงาน เจ็ด วัน แบบ เจ็ด วันเป็นเวลา สอง เดือนเลยอะ เจ็ด วันเลยอะ ซึ่งจริง ๆ แล้วตอนเรารับงานน่ะ มันไม่ได้เป็นแบบ เจ็ด วันเต็มขนาดนี้อะ แต่มันกลายเป็นว่า เจ็ด วัน เราทำงาน เจ็ด วันเต็ม เพราะว่าพอมันมีโควิดเข้ามาปุ๊บ พอมันมีสถานการณ์แบบนี้เข้ามาปุ๊บ มันก็ถูกเลื่อนออกไป พอเลื่อนออกไปมันก็ไปชนกันเอง พอมันไปชนกันเองปุ๊บ มันก็กลายเป็นว่า ช่วงนี้เราก็ว่างแบบว่างโล่งโจ้งเลย พอถึงเวลาทำงานปุ๊บ ก็กลายเป็นว่าเราทำงานแน่นจนไม่มีเวลาพักผ่อนเลย อะไรประมาณนั้น
ล็อกดาวน์เป็นเหตุสังเกตได้
อืม อะไรนะครับ อ๋อ ค่อยตั้งตัวใหม่ ก็ อืม มันค่อนข้างเสียเวลาจริง ๆ นะ คือเราก็อายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วอะ อย่างที่บอกบางทีเราตาม passion ของตัวเองด้วยการแบบแข่งกับอายุเราเหมือนกัน เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็แบบพยายามตาม passion ตามความฝันของตัวเองแบบแข่งกับเวลาในชีวิตเหมือนกัน เพราะงั้นช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ อืม หลาย ๆ คนก็เสียเวลาชีวิตไปโดยเปล่า ๆ อะ อ่านทันไหม อ่านไม่ทันอยู่แล้วครับผม อ๋อ มีคนถามถึงเรื่องรับปริญญา ยังไม่รู้เลยครับ ตาม แพลน ตาม ตามกำหนดการเดิมแล้ว
ตอนแรกบอกปลายปีใช่ไหม
มันจะอยู่ มันจะอยู่ช่วงเดือนพฤศจิกา ที่จะต้องรับปริญญานะครับผม แต่ว่าพอมันมีสถานการณ์โควิดแบบเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าถูกเลื่อนไปอีกหรือเปล่า เผลอ ๆ ก็ ก็อาจจะถูกเลื่อน ถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันดีขึ้น มันก็อาจจะได้ ก็อาจจะได้รับตอนพฤ เดือนพฤศจิกานะครับผม ซึ่งก็ต้องดูอีกทีว่า บางทีสิงห์อาจจะ อาจจะไม่ ไม่ ไม่ได้แบบจัดแบบไปรับอะไรใหญ่โตขนาดนั้น แค่แบบรวมตัวถ่ายรูปกับเพื่อน ถ่ายรูปกับครอบครัว แล้วก็ว่า รวมตัวแบบถ่ายรูปเล็ก ๆ แล้วก็แบบกลับ อะไรประมาณนั้น ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่ได้ แพลน ไว้ เพราะว่าตอนนี้ แพลน อะไรไม่ได้เลย ทุกอย่างไม่เคยนิ่งเลย ต้องอัปเดตรายวัน ช่วงนี้เหรอครับ ก็ ก็มี มีเล่นเกมบ้าง บ้าง เพราะ ที่บอกว่าบ้าง เพราะว่ามันกลายเป็นว่า อ่า บางงานก็เริ่ม เริ่มจะต้องแบบกลับมาเปิดทำงานกันได้ตามปกติแล้ว
แป๊บนึงนะเดี๋ยวให้ดู
ในพาร์ต ของงานไหนที่มันแบบ เสียงดังมากเลยอะ ใน พาร์ต ของงานไหนที่แบบว่ามันไม่ต้องเจอคนเยอะ ๆ อะไรเงี้ยครับผม อืม สิงห์ไม่ลงรูปมา สอง อาทิตย์แล้วเปล่า สิบห้าสิบหก วันแล้วมั้ง ไม่มีรูปอะ ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้ไปไหนแบบไม่ได้ไปไหนจริง ๆ เลย อันนี้ทำอะไร
เดี๋ยวให้ดูของที่มาส่งที่บ้าน
อืม อ๋อ มีหลาย ๆ คนกำลังกักตัวอยู่ อืม โอ้โฮ แนะนำซีรีส์หน่อย มีหลายซีรีส์ มีซีรีส์หลายเรื่องเลยครับผมที่น่าดูตอนนี้นะครับผม ก็อย่างของสิงห์อะดู Ash of Love ส่วนใหญ่ตอนเนี้ยผมอินซีรีส์จีนมาก ไม่รู้เป็นเพราะอะไร อินซีรีส์จีนมาก ถึงขนาดที่ว่าแอบคิดว่าถ้าเกิดว่าเปิดประเทศอะ จะไปตามเป็นแบบ เป็นแบบแอบไปเนียนเป็นแฟนคลับ แล้วก็แบบไปตามศิลปิน
ไปไหมปิดแล้วลงไปดูของก่อน
ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวลงไปเช็ก คือมี คือมีหลาย ๆ คนส่ง ส่งของขวัญมาหาพี่เจน มาให้พี่เจน อะไรเงี้ยครับผม หรือว่าส่งไปทางบริษัท แล้วก็ตอนเนี้ยของขวัญส่วนใหญ่ก็จะถูกส่งมาถึง ถึงพี่เจนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เลยจะเป็น ช่วง ที่จะต้อง มานั่งเคลียร์ของขวัญ เพราะว่ามันใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะพอสมควร อืม อะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งอะอย่างนะ
ฮะ
อะไรนะ
ไปดูของ
โอเค แวะมาไลฟ์แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวจะกลับไปพักผ่อนแล้ว ถ้าถ้าถามถึงเรื่องซีรีส์ที่ผมกำลังอินอยู่อะไรเงี้ย ก็ก็น่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้ในใน story ไอ จี แล้วกันนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงรูปอะไรนะครับ เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนเลย อืม ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบเซลฟี่ตัวเองบ่อยๆด้วย ก็ถ้าเกิดว่าว่างๆก็อาจจะมาไลฟ์ผ่านไอเอ้ยผ่าน YouTube แบบนี้อีกแล้วกันครับผม บ๊ายบายครับ Happy Birthday ครับ บอกตัวเองเนี่ยแหละไม่ได้บอกใคร <laughs> บ๊ายบายครับ ปิดไลฟ์ยังไงก่อน